ที่ผมผสมเกสร ของดอกเขาเองไว้นะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการผสมแล้วก็กว่าจะติดดอกประมาณ
กล้องเห็นไหม นี่ มีต้นนี้ด่าง นี่ผมก็เลยเอามาไว้ ในตู้บอนซึ่ง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนสวัสดี FC ชาวไทยทุกๆท่านแล้วก็สวัสดี FC ชาวต่างประเทศทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสวัสดีวัยรุ่น 5G ที่รักการปลูกต้นไม้ ที่เห็นข้างผมนะสองกระถางก็คือบอนสีนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมา แยกนะครับบอนสีที่ผมผสมเมล็ดโดยตัวเขาเองก็คือเป็นต้นนี้นะฮะต้นนี้คือจะเป็นบอนด่างเนาะเป็น ลูกไม้ <laughs> ลืมอีกแล้วเป็นลูกไม้ของอาจารย์ เฉลิมชัยเหรอหรือเฉลิมอะไรสักอย่างหนึ่งอีกแล้วจำชื่อไม่ได้อีกแล้วทุกรอบเลยสำหรับต้นนี้เดี๋ยวให้ดูนี่เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ใบใหญ่เขาใบแก่แล้ว นะฮะแล้วก็กำลังออกดอกอีกรอบหนึ่งนะที่เอามาให้ดูคืออันนี้คือต้นแม่เขาเป็นด่าง นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปก่อนหน้าให้ดูด้วยว่าตอนได้มาเขาก็ด่างสวยเหมือนกันเนาะตอนนี้กำลังกัดสี นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้สำหรับต้นนี้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปแยกลูกเขาที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปก่อนหน้าที่ว่าทำการเพาะเมล็ดทำอย่างไงกี่เดือนทำอย่างไรเราขึ้นมาประมาณไหนอะไรประมาณนี้ก็คือทำให้แล้วนะครับหลายๆคนถ้ายังไม่ได้ดูก็ ไปหามาดูได้นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของต้นนี้ก็ต้องบอกว่า ลืมรดน้ำจนในนี้มันแห้งเลยดินมันแห้งเลยแล้วก็มีหญ้าขึ้น นะสำหรับลูกไม้ที่เพื่อนๆเคยเห็นอยู่นะต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ ยังไม่ได้ผ่าเหมือนกันออกดอกอีกแล้วครับ ปีกว่าแล้ว หัวน่าจะยุบลงไปหมดแล้ว นะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปดูก็ ผมให้ดูวัสดุปลูกก่อนเนาะ วัสดุเหมือนเดิมถ้าใครเคยดูคลิปก็จะเป็นอันนี้คือต้องบอกว่าผมได้ทำการแยก บอนที่ผ่าชิ้นตาไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มาถ่ายต่อเลยวัสดุก็จะเป็นใบก้ามปูที่ผสมปุ๋ยคอกไว้แล้วนะเพื่อนๆก็คือผมหมักเองเนาะสำหรับตัวนี้ นะฮะแค่นี้เองแล้วก็จะใช้กระถางนะครับ4 นิ้ว ในการแยกเขา ก่อนอื่นเลยไปดูต้นสายปลายเหตุก่อนเลยว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ
ของบอนสีนะฮะของลูกไม้อาจารย์ชวลิตนะครับ เป็นบอนด่างก้านดำ ก็ติดมาประมาณสัก 4-5 กระป๋องมั้งครับ ที่ ผมเกสร ที่ผมผสมเกสร ของ ดอกเขาเองไว้นะครับ เพราะว่ามีแค่ดอกเดียว นะแล้วทีนี้เราก็มาทำการแยก อันนี้คือตัวกระเป๋อเขา นะครับอันนี้กระเป๋อที่ยังไม่ได้แยกใช่ไหมเนี่ย 3-4 อันเนี่ยใช่ไหม อันนี้ก็ ที่แยกแล้วก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเขี่ยแยกดูครับ อาจจะไม่ได้ใช้ใบแยกนะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆเขี่ยออกมาแบบนี้ ผมใช้ระยะเวลาในการผสมแล้วก็กว่าจะติดดอกประมาณเดือนหน่อยๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาบี้ออกเขี่ยทีละเม็ดใจเย็นๆบางคนก็อาจจะไปบี้ในน้ำก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นเม็ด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 ออกมานี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ได้อยู่หลายเม็ด ได้หลายอยู่นะ ตอนแกะออกมาตอนแรกประมาณกี่กระป๋อง
10 กว่า
10 กว่ากระป๋อง ผมก็ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะฮะอันนี้ก็ ให้ professional นะครับในความมือเบา ช่วย ทีหนึ่ง แล้วก็จะแค่เอาไปแช่ น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันราจริงๆถามว่าแช่ไหมครูไม่ได้แช่หรอกก็คือเทน้ำยามาใส่จานนี้แล้วก็คลุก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  แล้วก็เอามาโรย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย แล้วก็เอามาโรย นะครับในพริกมอสนะโรยโรยไป ถามว่ากบไหม ก็ไม่กบนะครับเพราะว่าตอนนี้แตกเป็นสองเสียงนะครับว่าระหว่างกบกับไม่กบเคยกบไปแล้วขึ้นไม่ดีนะครับที่ผมเคยปลูกไปนะ ขึ้นไม่กี่ต้นเอง2 ต้นหรือเปล่าไม่รู้ต้นเดียวสั่งเมล็ดมาทำไปตอนนั้นไปต้นเดียวเดี๋ยวมาลองดูถาดนี้ครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นะ เนี่ยเม็ดมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย <coughs> สัก30 กว่าเม็ดได้ไหมเนี่ย
หลังจากที่เราได้ผสมเกสรบอนสีนะครับ ก็คือเป็นบอนด่างลูกไม้ของอาจารย์ชาวลิตนะครับ ซึ่งเป็นบอนด่างก้านดำเนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ 36 วันก็จะออกมาในสภาพนี้ที่เห็นนะครับ ก็งอกมา ไม่ได้นับต้นมันเท่าไหร่แต่นับได้ประมาณสัก30 กว่าเม็ดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้น ถือว่า งอกออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับผม นะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือผมใช้พีคมอสนะเพียวแล้วก็ใช้น้ำปัดหมาดแล้วก็โรยเม็ดลงไปนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ โรยเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็กบบางๆอีกครึ่งหนึ่งไม่กบนะครับก็คือ โรยด้านหน้าปกติสุดท้ายแล้วผมมองว่า มันก็ใช้ได้ทั้งสองแบบ2วิธีนะครับไม่ต่างกันมากนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีแบบ ยังมองไม่ชัดเนาะมันก็จะมีทั้งแบบ ใบสีเหลืองสีเขียว นะแล้วก็มีด่าง โหดๆมาต้นหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนกล้องเห็นไหม นี่ มีต้นนี้ด่าง ชัดเจนมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะด่างแบบไหนเท่าที่เห็นตาเปล่านี่คือ ด่างหนึ่งต้นแล้วนะฮะแล้วก็มีเขียวกับเหลือง ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการผสมเกสรนะครับตัวผู้ก็เป็นต้นของเขาเองนะครับกับตัวเมียก็เป็นต้นของเขาเองใช้เวลาผสมนะครับบวกเป็นต้นขึ้นมาขนาดนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด36วันก็จะได้ไซส์ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนะอันนี้ตามไปดูเลยอันนี้คือผม เอาไว้ในตู้ตอนแรกเอามาผ่อนวางไว้ข้างนอกส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ เขาไอ้นี่ ฝนมันตก ด่างๆอะไรเขามีกัดดงกัดด่างอะไรด่างนะว่าจะเอาออกย้ายออกนานแล้วไม่ได้เอาออก ไว้ก็เลยยัดไว้ในตู้อีกอันนี้ในตู้ก็มี กล้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ ทัก inbox ผ่าน ทาง Facebook ได้เลยนะเพื่อนๆนี่เลยกล้วยแดงอินโดครับแยกไว้ ผมอบไว้ในตู้ไม่อยากให้ใบมันเสีย นะครับมี3ต้นลายโหดๆกันเลย นะครับนี่ต้นเล็กดูลายเขาซะก่อน พายุใหญ่บวกเพ้น โหดๆใบใหญ่มาก็จะเป็นทำนองนี้ โอเคเดี๋ยวเอาใบนี้เอาออกกันเลยละกัน นี่ มาประมาณนี้ครับ นี่ให้ดูกันอีกทีนึง นะครับก็จะประมาณนี้ อันไหนด่างมันก็จะกัดด่างมาแล้วนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าเพราะว่าพอเมล็ดเนี่ยต้องบอกว่ามัน ขึ้นอยู่กับการกัดสีของต้นด้วยก็ต้องเลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะแต่ว่า คือแม่เขาด่างอยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมก็จะมาแยกเท่าที่แยกได้ก่อนสำหรับช่วงนี้นะครับ ตัวสรุปบอกไปแล้วเนาะ การเพาะเมล็ดผมลืมบอกว่าผมใช้ พริกมอสนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูสักสองอัน ใส่ นะครับก็คือ ใส่ดินไปสักประมาณไม่ถึงครึ่งกระถางดีแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสถ้าใครมีก็ใส่ไปเลยนะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเปลืองแล้วก็แพงด้วยช่วงนี้จริงๆแค่ ใบก้ามปูหมักนะครับแค่ใบก้ามปูหมักเนี่ยก็คือใช้ได้แล้วใบก้ามปูหมักกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยเนี่ยใส่ไป ที่ก้นกระถางครับแล้วก็ยุ้มไป นะฮะ เห็นไหมเห็นเนาะ กล้องน่าจะโฟกัสเนาะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผมต้องชูประมาณนี้ใช่ไหม ส่วน ตัวบอนนะครับ บอนสีก็ดึงเลยครับ จริงๆควรจะเอาออก จาก ถาดนานแล้วแค่ใบเท่านี้ก้อยก็เอาออกได้แล้วครับ แต่ผมมันเอาออกง่าย ผมก็จะดึงเลย เฮ้ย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 อย่าเกี่ยวกันที่ลูก อย่าเกี่ยวกันที่ลูก นี่เราก็จะได้ราก ประมาณนี้ รากประมาณนี้สวยๆอุ้ยการหักละ สายโบบะอีกแล้วผมอะ ไป ทำไมใช้กระถางเท่านี้ต้องมีคนถามเพราะต้นใหญ่แล้ว กระถางไม่มีครับเพื่อนๆ กระถางไม่มีก็เลย <laughs> เอาแค่นี้พอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่ง ให้เพื่อนๆอีกทีนึงใครที่สนใจก็ inbox มาเด้อ นี่แล้วก็จับรากให้มันลอยๆนิดนึงแบบนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ เราก็จะใส่ไปตรงนี้ กดข้างๆนิดนึงแล้วก็ตีโป๊ะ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 น่าจะเห็นเนาะ มาแล้วก็ต้นไหนดีต้นนี้ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่อยู่ไหนเนาะเนี่ยอึ๊บต้นเขาอยู่ไหน อึ๊บอึ๊บ อ๋อ มีหัวแล้วด้วยนี่มีหัวด้วยนี่ หัวมีแล้วอะ เห็นนะ น่าจะประมาณนี้นั้นเพื่อนนะ แล้วก็ใส่ไป ก็ จะประมาณนี้ ไม่ต้องถมโคนเขาลึกนะครับเพื่อนๆเพื่อที่เขาจะได้สร้างหัวลงไปข้างล่างเยอะๆแล้วก็รากเขาก็จะได้ลงไปเนาะ เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทำให้ดูมันมุมกล้องมันค่อนข้างยากกันนิดนึงนะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการ ย้ายนะครับเจ้าบอนสีนะครับออกจาก ถาด ที่เรา เลี้ยงไว้นั่นเอง นะครับ ตึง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 เลยสั่นยุบยุบยุบเลยโอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับตอนจบต้องบอกว่านะครับเมื่อคืนนี้ที่ผมทำมันก็ดึกพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็ได้ทำการย้ายเกือบหมดอะแต่ไม่หมดนะครับยังเหลืออีกเยอะพอสมควรแหละแต่ว่ายังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็มีต้นใหญ่บ้างประปรายตามรูปที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับได้เกือบ น่าจะเกือบ30ต้นมั้งไม่ได้นับแน่นอนสักทีเดียว นะฮะผมก็เลยเอามาไว้ เปิดตู้ก่อนนะ นี่ผมก็เลยเอามาไว้ ในตู้บอนซึ่งเรียงเป็นตับเลยทีนี้ ได้กี่ถาดเนี่ย1 2 3 4 5ถาด ถาดละ12โอ้โหก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ถาดละ12มีของเก่าอยู่ประมาณถาดหนึ่งประมาณ4ถาดได้ประมาณ4ถาดเพื่อนๆ นี่คือเป็นบอนเพาะเมล็ดที่เราแยกไว้เนาะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพนะครับขึ้นให้ดูต้นแม่เขา ที่ถ่ายตอนกลางวันเผื่อเพื่อนๆอยากเห็น อันนี้คือเป็นลูกเขาแหละ นะตอนนี้ เดี๋ยวดูต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่เขาก็จะเป็น ความด่าง นี่คือ ต้นแม่เขานะฮะเพื่อนๆนี่กำลัง ติดไอ้นี่อีกแล้วอันนี้ใบแก่แล้วนะฮะอันนี้ก็กำลังกัดสี รู้สึกว่ารุ่นลูกนี่สีอื่นจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูเรื่อยๆ แล้วก็รอลุ้นลูกเขาว่า จะมีสีแบบไหนสวยๆบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นต้นแม่เขาเนาะ ในส่วนของคลิปก่อนหน้ามีเพื่อนทักถามผมนะการใช้เวลาผ่าจริงๆผมผ่าเป็นหลายรุ่นนะเพื่อนๆก็คือผมผ่าประมาณ สองครั้งผมผ่า2ครั้งแต่ว่าแยกเอาออกมาจากกล่องเนี่ยก็คือ4รุ่นรุ่นแรกจะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นเนี้ยอันนี้เป็นรุ่นใหญ่ นะครับรุ่นใหญ่ก็คือมีแบ่งให้แม่ไปที่นครสวรรค์แล้วแล้วมันก็จะมีพวกรุ่นเล็ก นี่รุ่นนี้รุ่นหนึ่งก็โตพอสมควรแล้วล่ะ ถ้าใครดูคลิป ย้ายก่อนหน้าเก่าๆผมก็จะเห็นว่ามันจะมีชายชนอยู่ประมาณเกือบ10ต้นนะอันนั้นก็คือจะเป็นรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่3แล้วก็มีล็อตเนี้ยรุ่นที่4เพิ่งเอาออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะแล้วจุดสังเกตก็คือ ที่ผม ได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ คือคุยกับคนหลายคนแล้วเนี่ยจะบอกว่าเขาบอกว่า ผมต้องบอกกันว่าผมอะตอนผ่าหัว คือผมผ่าไปได้ประมาณสัก3เดือนใช่ไหมแล้วผมก็จะไปย้ายกระถางแล้วไปจับดูแล้วเห็นหัวเขาใหญ่นะในการผ่าล็อตที่2นะเห็นหัวเขาใหญ่ปุ๊บ ผมมาออกมาปุ๊บเนี่ย ก้นหัวเขาอะมันจะใสๆอะเพื่อนๆคือจะ มีความใสเหมือนลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไปคุยกับคนที่ผ่าบอนเก่งๆเขาก็บอกว่ามันเป็นหัวอ่อนคือถามว่าเอามาขยายพันธุ์ได้ไหมเอามาขยายพันธุ์ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าการติดอ่ะมันจะ ติดไม่ค่อยดีนะครับคืออัตราการงอกมันจะน้อยหน่อยก็คือหัวที่อ่อนไปกับหัวที่แก่ไปนะครับเขาจะอัตราการติดเขาอาจจะน้อยผมก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ส่วนตัวแล้วผมได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะผมตีไปที่ผมทำไปอ่ะประมาณ 50% ครับก็คือ 50-50 แต่เฉลี่ยแล้วนะจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้แยกออกมาพร้อมกันไงผมว่างผมเห็นตอนไหนผมก็แยกออกมาต่างหากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นหลายรุ่นไปหน่อย สรุปแล้วคือมี4รุ่นนะฮะมีรุ่นนี้รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กที่เพิ่งเอาออกมาแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เอาไปไว้ที่สวนนครสวรรค์เนี่ย2รอบ2ครั้ง แล้วก็การใช้วัสดุปลูกนะครับผมการใช้วัสดุปลูกเนี่ย บางคนเขาก็จะใช้อิฐแดงทุบนะครับบางคนก็ใช้ทรายบางคนก็จะใช้หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์บางคนก็จะใช้สแฟกนัมมอสนะครับบางคนก็ใช้ขุยมะพร้าวผมว่าใช้ได้หมดเพราะเท่าที่ดูผมว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยแล้วก็การคุมความชื้นนะครับแล้วก็ ความละเอียดละออในการทำของแต่ละบุคคลนะเพราะว่าผมตามดูคลิปเนี่ยก็คือของหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่าความชำนาญในการใช้วัสดุของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะผมมองว่าใช้ได้หมดจากที่ผมลองมา3รูปแบบแล้วผมว่าค่อนข้างโอเคใช้ได้หมดนะครับยกเว้นก็คือพวก รุ่นพี่ๆเขารุ่นใหญ่ๆสวนใหญ่ๆที่เขาจะมียาอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกยาอะไรที่เขาแบบ หั่นแบบชิ้นเล็กๆซอยแบบชิ้นเล็กๆถี่ๆเลยอะนะคือได้หัวหนึ่งได้เป็น100-200ต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นคือมีความชำนาญแล้วก็มียาตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ถ้าใครจำชื่อยาตัวนี้ได้นะก็ลองมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเราบอกเลยนะเพียงแต่ว่าเราอยากศึกษาเรียนรู้เราก็ทำไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเราปลูกต้นไม้เพื่อความสวยงามนะฮะยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ